โอ้ ทาง <laughs> เออ เสียตูดอีกแล้วนี่ พอ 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 บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เฮากะสิมาแล่นดิน กะสิอ้ายเป็นมือกล้องให้
โอ้โห โอ้โห
อ๋อ ตัวแฮงโพดบ่
แฮงโพด แฮงโพด
อ๋อ
ต้องตากล้องหงายหลังเลย
ตากล้องหงายหลัง อันนี้ก็สิมีแล่นดินในหมู่บ้านนะคะทุกคน ประมาณ 50 กว่าเที่ยว แต่ว่าบ่ทันได้รวมกับอันนั้น เก็บแบบว่าหลังบ้านก็เอารถสองรถซี้นะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ก่อนกลับไปเรียนนะคะ รับจ็อบ รับจ็อบ แบบกะทันหันนะคะ สิบอก แล้วเบิ่งแน่ อันทีมงานโทรไปปลุกแต่อยู่ในบ่อน อันนี้เอาไปลงนาแม่เขียว แม่นบ่
จักเด้อบัด
ต้องพาไปเปิดเนาะ ไอ้แก๊บ เดี๋ยวได้สวนกันอยู่ ว่าสิมาฮอดบ่อดิน ฝนก็ขับรถมาแต่บ้าน เพราะว่าฝนเอารถจอดไว้บ้าน 30 นาทีเนาะ ขับรถมาฮอดนี่ ใช้เวลา 30 นาที มือกล้องก็เว้าหยังแน่ มือกล้อง
อ้ายเว้าบ่เป็น
เออ มือกล้องเว้าบ่เป็น เว้าบ่เป็นหรือว่าอายเนาะ
มันสิสั่นแหน่หน่อยแล้ว บ่นี่ บ่มีไม้กันสั่น
สั่นนิดๆ นะคะ ลืมเอาไม้มา บ่ฮู้ว่าสิได้แล่นงาน บ่ได้เอาติดรถไว้ กันสั่น ไม้กันสั่น ไม้ขากล้อง แบบร้ายเขาเจ้าด่าซะแล้วเนาะ แอร์เย็นบ่
บ้านเฮานี่แหละ เย็น เย็น เย็น
พอได้ค่าขนม อุ้ย แมงวันเขารถ ไปใส่ละ อ้วนบ่
บ่
ขาวอยู่เนาะ
ขาวขาว โอ้แต่โตกินกับข้าวอยู่
เอา ก็อย่างมันแก้มมันออกแก้มมันแห้งหลาย
กินเนื้อย่างลงตะแกรง
ไปใส่ก็มีแต่คนดวงแก้มเว้ย อัน FC กะ ฝนกลมฝนกลมอยู่ FC ละคน ฝนกลมนี่มันยังเนี่ยแก้มหลายนะกลม
กินเนื้อย่างแล้วมันลงตะแกรงนะมันบ่ไปหม้องอื่นนะ
กินแต่อย่างแล้วลงแต่แก้ม แล้วเบิ่งในแขนกับขาหน่อยมันแม่นแต่แก้ม
โอ้มาสั่นเนี่ยเนาะ
ซ้ายบ้าง
ลงใส่นอ ลืมถามอ้ายว่าหั่น เห็นแตาสีลงไปทางกุด
มีวิบ่
ฮะ
แม่วิบ่ หม้องบล็อกเรือนเลา
ไอ้เฟิร์สไปลงใส่วะ เดี๋ยว
ลงทางกุดบ่ล่ะบุ
เห็นตะบอกว่าอัน ลงไปทางกุดนั่นล่ะมันสิมีทางเลี้ยวเข้าไปอยู่ว่าซั่น เอาโทรศัพท์ไอ้แก๊ปโทรหาไอ้เฟิร์สเนี่ย
ไอ้เฟิร์สบ่เอาโทรศัพท์
ฮะบอก
มานำ เออมาอยู่มาอยู่เราเปิดเพลง เดี๋ยวให้โทร ครับ วน เอาพี่ก่อนเห็นว่ามังคางทางนี่ แม่นนี่มังลักนี่พอดีนี่
พอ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  พอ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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เทเลย
เอาลงก่อนลงก่อน ได้แนวดีแต่เช้าเลย
บ่แม่ลูกบอก
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกรถไถรถไถ
รอบแรกเลย
บอกแล้วบอกนั่นมาเที่ยงมามัน
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ เราจมเลยครับ อายไหมครับ
ลืม มันมีหลุมอยู่ตรงนี้ไง ก็ตกหลุมเลยเนาะ
มันเป็นบ่อน้ำ
เสียอีกแล้ว เสียดายอีกแล้ว
มันลงมันออกว่า ว่าลูกตกน้ำ พ่อบอกว่าน่ะเบิดเลย เริ่มเฮ็ดน้ำไว้เรื่องของน้ำเขาน้ำ เรื่องบอก ว่าที่แรกกันว่าสิมันสิดำลงนี่แล้วก็สิยับเข้าไปแบบเนี้ย
โอ้แสบหู โอ้ทาง เออ เสียตัวอีกแล้วนี่ เบาเด้อ โอ้ทาง บวมขนาด เลิกเป็นเลิกอ๋อ ไปลงในบ้านครับ แล่นสามคันมื้อนี้ครับ <laughs> ดัน ดันตลอดครับช่วงนี้ บ่ไล่ไปเลยดอก
หาโลกอายเขาเจ้า
ไปในบ้าน ไปลงในบ้าน
ต้องใส่แบบ
เข้าไปในบ้านนั่นแหละ
ห้อยเบียร์บ่
รีวิวเครื่องเสียงครับ <laughs> บลูทูธ ลำโพงหน่อย เต้น เต้น เต้นโชว์เร็วๆ
เต้นไม่เป็น คอมันแห้ง
คักอยู่ดอก โอ้ โค้ง โค้งเด้อ
โค้ง
แต่ป่าไม้ครับ โอ้ย ทางก็ได้ ง่าไม้ง่าไหล กดกระจกไล่เบิดละ ไปเจออีกทีกันอยู่ที่เทครับ อ้อมไปทางนี้ล่ะ เทข้างกรงนก ทางนั้น ข้างกรงนก เทหม่องข้างกรงนก เบิ่งครับ ได้หยังมานำ ลากกระสอบมานำเหรอ มา มา ถอยมา อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ไม่มีไม้กันสั่นครับ ใช้มือจับ โอ้ ลั่นมาก ทางมาทางพี่ ตรงตรงตรง ตรงมา ตรงมา นี่ พอพอพอ โอเค โอเค โอ้ ลีลาการเทดิน ไม่ลั่นเลย ไม่ลั่นเลย เทเสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว ครบเบิดแล้วบ่
น่าจะ
ครบเบิดแล้ว
เดี๋ยวต้องไปถามเพิ่นเบิ่ง
เอาไปบ่อดินก่อน เอาไปบ่อดินก่อน เส้นนี้อันตรายเลย
ในหมู่บ้านเบาๆ